ล่าสุดค่ะกกต.เห็นเอาเหตุความวุ่นวายเหล่านี้ทั้งหมดมาบอกว่ารัฐบาลขอเถอะให้เลื่อนการเลือกตั้งออกไปจากวันที่ 2 กุมภาพันธ์ เพราะเห็นว่าการเลือกตั้งจะเกิดขึ้นไม่ได้หากไม่มีการทำความเข้าใจแล้วก็สร้างข้อตกลงร่วมกันซะก่อนนะคะ เรื่องนี้แถลงโดยคุณศุภชัยสมเจริญประธานกกต.เองเลยนะคะ มีการออกแถลงการก็บรรยากาศเป็นอย่างค่อนข้างตึงเครียดนะคะ เพราะว่าก็เป็นเรื่องที่ใหญ่จริงๆที่กกต.เองซึ่งมีหน้าที่จัดการเลือกตั้งเนี่ยขอให้รัฐบาลเลื่อนการเลือกตั้งออกไป นอกจากนี้กกต.บอกด้วยนะคะว่า ไม่พร้อมที่จะจัดการเลือกตั้ง 2 กุมภาพันธ์แต่พร้อมจะเป็นคนกลางในการหาข้อยุติร่วมกัน
อืม
ระหว่างรัฐบาลกับกปปส.ค่ะ
ครับ
ที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้น มีการบอกทิ้งท้ายนะคะว่าหากยังไม่มีการดำเนินการใดๆ เพื่อให้คลี่คลายสถานการณ์ลงไปให้มันดีกว่านี้กกต.จะใช้สิทธิและอำนาจหน้าที่เป็นรายบุคคลเพื่อตัดสินใจในสถานการณ์ ซึ่งเรื่องนี้หลายๆคนก็ตีความว่าจะเป็นการ ลาออก รายบุคคลนะคะ ก็คือเป็นการใช้การตัดสินใจส่วนตัวเนี่ยเลือกที่จะลาออกของกกต.แต่ละคนนั่นเองค่ะ ส่วนคุณสมชัยศรีสุทธิยากรกกต.ด้านกิจการบริหารงานเลือกตั้ง ก็ตั้งกรอบเวลาที่กกต.จะให้กับรัฐบาลเลยนะคะ ว่ารอให้ผ่านพ้นการรับสมัครสสแบบแบ่งเขตก่อน ในวันที่ 2 มกราคม 2557 เปิดปีใหม่มากกต.จะประชุมอีกครั้งเพื่อตัดสินใจดูว่าแต่ละฝ่ายจะตัดสินใจอย่างไร และกกต.เองก็พร้อมจะตัดสินใจในวันนั้นเช่นกัน ก็คงจะหมายถึงการตัดสินใจว่าจะลาออกหรือไม่ลาออกใครจะลาออกเท่าไหร่อย่างไรนะคะ ส่วนการที่ผู้ชุมนุมเข้ามาปิดล้อมสร้างความวุ่นวายในการรับสมัครเลือกตั้งนั้นกกต.ไม่ขอเกี่ยวค่ะ จะให้เจ้าหน้าที่บ้านเมืองพิจารณา เพราะว่าตัวกกต.เองไม่อยากไปเป็นคู่ขัดแย้งนะคะ ไปฟังคุณศุภชัยและคุณสมชัยพูดกันค่ะ
คณะกรรมการการเลือกตั้งจึงขอให้รัฐบาลพิจารณาเลื่อนการเลือกตั้งออกไป จนกว่าจะมีข้อตกลงร่วมกันดังกล่าว ทั้งนี้ คณะกรรมการการเลือกตั้งพร้อมที่จะทำหน้าที่เป็นคนกลาง ในการหาข้อยุติร่วมกัน ข้อสุดท้าย หากยังไม่มีการดำเนินการใดๆ เพื่อให้เกิดการคลี่คลายสถานการณ์ในทางที่ดีขึ้น กรรมการการเลือกตั้งจะพิจารณาใช้สิทธิ ในฐานะกรรมการการเลือกตั้งส่วนบุคคล เพื่อตัดสินใจคลี่คลายสถานการณ์ตามวิจารณญาณที่เหมาะสม
ไม่ทราบสาเหตุว่าใครเป็นฝ่ายเริ่มต้นยังไงก็แล้วแต่เนี่ย แต่ภาพปรากฏกันแบบนี้เนี่ยเป็นภาพปรากฏการณ์ที่เราไม่สบายใจ นะครับ และเราก็คิดว่า เราคง นะครับไม่สามารถที่จะ ทำอะไรต่อไปได้มากนักนะครับถ้าหากว่า สิ่งต่างๆยังอยู่ภายใต้เงื่อนไขความขัดแย้งแบบนี้ ยังขาดการมาเจรจากันขาดการมาทำข้อตกลงกันนะมาทำความเข้าใจกัน เพื่อมองความสงบของบ้านเมืองเป็นหลักนะครับ ก็จึงเป็นจุดยืนของวันนี้ออกมาครับว่าการเลือกตั้งวันที่2คง มีกันไม่ได้นะครับภายใต้สถานการณ์แบบนี้ จนกว่าว่าถ้าหากว่าท่านหาวิธีการในการที่จะคลี่คลายความขัดแย้งมีข้อตกลงร่วมกัน ก็อาจจะเป็นวันที่2ได้
กกตทั้ง 5 เขายืนยันนะคะว่าคุยกันมาดีแล้ว แล้วก็เห็นตรงกันหมดว่าในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยไม่สงบเรียบร้อยแบบนี้จะจัดการเลือกตั้งแบบสุจริตเที่ยงธรรมไม่ได้ เพราะฉะนั้นขอไม่จัดดีกว่า 2 กุมภาพันธ์ ซึ่งอันนี้สงสัยว่าคุณสุเทพเนี่ยจะไปกล่าวหาว่ากกตเนี่ยสมรู้ร่วมคิดกับรัฐบาลที่จะจัดการเลือกตั้ง
อืม
2 กุมภาพันธ์เนี่ยคงจะไม่ได้แล้วนะคะ แต่ว่าสิ่งที่น่าเป็นห่วงเนี่ยคืออะไรก็คือว่าถ้าเกิดมีการตัดสินใจลาออกของกกตจริงๆเนี่ยเป็นปัญหาแน่นอนและจะทำให้ต้องเกิดการเลื่อนการเลือกตั้งไปโดยปริยายหรือเปล่านี่คือสิ่งที่เป็นกังวลกันค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเวลาที่อยู่ในกระบวนการเลือกตั้งเนี่ยและจะมีการออกใบเหลืองใบแดงอะไรก็ตามต้องใช้เสียงไม่น้อยกว่า4ใน5ของกกต
ครับ ครับ
ถ้าเกิดว่ากกตซึ่งมีอยู่5คนเนี่ยลาออกไปสัก2คนเพราะฉะนั้นกกตไม่สามารถทำงานได้แล้วก็จะต้องเลื่อนการเลือกตั้งไปโดยปริยายอย่างแน่นอนและกระบวนการสรรหากกตเนี่ยใช้เวลา60วัน
อืม อืม
ซึ่งไม่รู้ว่าถึงเวลานั้นจะมีกระบวนการขัดแข้งขัดขาอะไรกันที่ทำให้ยืดออกไปอีกหรือเปล่าก็ถือว่าเป็นไม้ตายไม้เด็ดของกกตที่เรียกว่าถ้าเกิดรัฐบาลไม่ยอมเลื่อนการเลือกตั้งเนี่ยกกตก็มีเรียกว่าทริคมีแท็กติกที่จะทำให้การเลือกตั้งเลื่อนออกไปได้เองค่ะ
ครับ